ตื่นมาหาแต่แนวแดก สวัสดีครับวันนี้มาด้วย เสียงพิณอันไพเราะจากนายนาชาเจ้าของฉายาพิณล็อกเมอร์เดิลนะครับ ฟังกันแบบม่วนๆ เมนูวันนี้นะครับผัดหมูสามชั้นนะครับ แช่โซดานะครับหมูสามชั้นที่เราซื้อมาจากตลาด แม่ค้าจะหมักไว้นาน บ้างหรือนำมาแช่ไว้ในช่องฟิตนานๆนะครับทำให้เนื้อหมูแข็งกระด้าง ทั้ง ยังมีสารตกค้างต่างๆที่อาจจะปนเปื้อนมานะครับเรานำหมูมาล้างให้สะอาดและนำไปแช่ไว้ในโซดาสักประมาณสองนาทีจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง นั้นแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นพอประมาณตามความต้องการนะครับแล้วก็นำมาผัด ใส่พริกกระเทียมนะครับเป็นการผัดกะเพรานะครับ การแช่โซดาจะทำให้เนื้อหมู ฟูนุ่มอร่อย ผัดแล้วออกมาก็จะได้รสชาติที่ กลมกล่อมนะครับใส่ถั่วเข้าไปเล็กน้อยนะครับพอเป็นพิธีนะครับถั่วฝักยาวนำมาหั่นตามความต้องการของขนาดนะครับ ว้าวรสชาติจะเป็นอย่างไร แม่หน้าตาแบบนี้มันต้องอร่อยนั่นแน่ครับพี่น้อง ครับผัดเข้าไปผัดเข้าไปนะครับ ปรุงแต่งนะครับปรุงรสตามความต้องการนะครับ แล้วก็จะได้เมนูที่หอมหวานจวดๆนะครับ อยากดีมีจนก็อย่ากระทำตนให้เป็นคนเกียจคร้านนะครับ ตื่นมาก็หาแต่แนวแดกกันอีกแล้วมาแล้วครับได้แล้วครับเมนูครับใส่ใบกะเพรา เข้าไปเป็นขั้นตอนสุดท้าย รสชาติคงสิออกมาแซ่บคักๆนะครับบาทนะพี่น้องเอ้ย